มีคนมาปั่นจักรยานแล้วตอนนี้เรามาได้100 เมตรแล้ว รู้สึกแบบสดชื่นอาบแดด สวัสดีทุกคนวันนี้เมษาจะพาทุกคนมาดูวิวที่ตรงที่เขาเล่นสกีนะ แต่ว่าตอนนี้หิมะมันละลายแล้วใช่ไหมแล้วมันจะมีบันไดขึ้นไปข้างบนแล้วจะพาไปดูวิวข้างบนสวยมากนี่ตรงนี้ที่เขาจับ แล้วก็มันจะเลื่อนขึ้นไปข้างบน ทุกคนเคยเห็นที่รองเท้าเหมือนมันเป็นไม้กระดานแต่ว่ามันเป็นถุงเท้าเขาเรียกว่าถุงเท้านะใส่เข้าไปแล้วเขาก็จะ แบบว่าสไลด์ลงมาข้างล่าง เราจะเดินขึ้นบันไดไป บันไดที่เดินขึ้นไปนะ วันนี้มีคนมาปั่นจักรยานแล้วก็ขับ รถเครื่องอันใหญ่ๆอ่ะมันจะมีป้ายตัวเลขบอกว่าตอนนี้เรามาได้100 เมตรแล้ว <laughs> น่าจะใช่นะ100 เมตร วันนี้คนเยอะมาก เดินแค่นี้ก็หอบแล้วอะ หอบแดกแล้ว ก็จะมีที่ให้นั่งพักนะ นั่งพักก่อนนะ เหนื่อย ตรงนี้เป็นทางที่จักรยานวิ่งเดินไปต่อ ถึง150 เมตรแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึง ข้างบนแล้วประมาณ336 เมตรน่าจะ ได้ หอบมากทุกคน โคตรเหนื่อยอะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย เมษาจะพาไปดูวิวข้างบน สวยมากตรงเนี้ยเป็นถ้าช่วงหน้าหนาวอะ คน หุยลมแรงมาก ตรงนี้เป็นบรรยากาศข้างบนเลยนะ สวยมาก ดอกหญ้า เดี๋ยวเมษาจะพา เดินลงไปตามทางที่เขาเดินนะ วันนี้อากาศดีมากเลยทุกคน แบบแดดร้อนก็จริงนะ แต่ว่าอยู่ฟินแลนด์อะอากาศร้อนแบบเนี้ย คนจะมาอาบแดดมาเล่นน้ำเพราะว่า อากาศร้อนมันสั้นเนาะ รู้สึกแบบสดชื่น อาบแดด ดำไม่กลัวหรอกเพราะว่ายังไงมันก็ขาวคืนอะ ตอนถึงหน้าหนาว ให้ดูบรรยากาศรอบๆดีมากเลย วันนี้ลมเย็นมาก ตรงนี้น่าจะเอาเต็นท์มากางนะตรงเนี้ย <laughs> วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งมาก เดี๋ยวเมษาจะพาเดินต่อไป ว่าตรงนั้นมันมีอะไร อุ้ยมันมีต้นอันนี้ด้วยอ่ะ เอาไปปลูกที่บ้านได้เลยนะเนี่ย ไม่ต้องซื้อ อุ๊ย แดดร้อนมาก แต่ผู้ชายมาปั่นจักรยาน <gasps> มีแต่กล้ามใหญ่ๆเลย อาหารตาวันนี้